เขาบอกว่าสารคามน้ำไม่ต้องจริงหรือเปล่าฮะ แล้วเบิ่งยกตะน้ำตลอดเวลาสสิมากาบาแต่น้ำบ่ต้องน้ำบ่ต้องแหม่ อย่าเฝ้าไปง้อน้อยลวกอย่าเฝ้าไป เฮ้ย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  ส้มนี่แม่ ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกกำลังใจแรงเชียร์ เออเอาเดมาโหลดมือนี่คอยอาจจะสลืมสลือจักหน่อยแน่บ้านได้สวงจากรองแพ้ ไปลองแพ้น้ำบ่อยสีริชัยน้ำมันบอดนวดอีสานนครศรีน้ำมันใจเกินลอยมาก็เลยมาต่อทางนี่ล่ะพี่น้องเฮาคิดว่าพี่น้องทางสารคามเด้ คนหลอยผัวมาอยู่ไสนอย่าในยังเราภาษาผัวเนาะ ผู้หญิงยุคใหม่หาเงินเองผัวไม่มีก็ได้หรือเปล่าวะ มันก็ต้องมีเนาะบางเทื่อกระไดเพราะไว้ถ้าเสื่องเนาะแม่นไม่เอ้ยแม่นบ่ ไม่มีผัวก็ไม่ได้เสื่องได้จะไปงัดต่อไม่มันกับบ่คือเนาะผู้ลองคนกับเบิ้งขอยลองเพลงหัว <laughs> เอาคือจะเบิ้งตลกนี่ล่ะ เขาขายรอได้เขาไม่ได้ขายตลก มาลูกมาน้องงัวน้อยทั้งเต้าหกนัวเต้าหกนมเร็วๆไอ้เต้าหกกระบือของพ่อ ได้ยินบ่ลูกลา เออมามามา เอาจังสีอาจารย์อยากเบิ้งลีลาของไอ้เต้างัวนมทั้งหกคนเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยลีลาแบบฝรั่งเด้อเอางัวฝรั่งเด้อบอกงัวไทย เดี๋ยวเด้ออย่าพาไปอย่าเฝ้าเต้นงัวโตนี่คือกินหลายเถอะมา สิเปลี่ยนเดนเซอร์ตัวเกี่ยวนะเด้ออย่าไปกินหลายเด้ออาหารเชฟพูดเด้ออย่ากินหลาย เออ เป็นแต่บีบนมมาได้หลายเกล็ดร้อนแต่ตัวนี้ก็ได้ เอาไปเยอะไปมาเตรียมตัวเด้องัวฝรั่งอาจารย์น้องตี เดี๋ยวคือจับพอน้ำมันนี่ เฮ้ยฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ เร็วขึ้นเร็วขึ้นนมนมนม การที่เราจะสมงัวนี่สมแต่ตัวแม่ไม่ได้ ตัวผู้ก็ต้องสมน้ำแหน่ตัวผู้อยู่ใส่ลูก งัวตัวผู้อยู่ทางไหนออกมาออกมา มอ มอเออ นี่ละตัวผู้คือน้องเทิงลูกคือน้องเทิงคือน้องเทิง คือน้องเทิงมาอาจารย์ลีลางัวตัวผู้ ไป one two three four five six seven eight nine ซ้ำนี่ละ ได้เดาหลายหลายคนจะมาจ้างอีกปีหน้าฮะนะ เดี๋ยวมาหาขาดบางมาพยานพี่แดนสิลองเพลงมวนเด้อเพราะว่าข่อยขายเบาข่อยขายตลกขันขายเพลงมวนกับผู้หลับไปฟังซุ่มน้องซี่กวักซี่แก้มน้องยูรีแม่นบอเข้าใจบอ เข้าใจบอ ข่อยบ่มีสติไปได้มือนี่ปานใด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้มือนี่เด้อคันพิพาทประการใดก็จะถือยาซาเอา เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกสวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกนี่ดีนะ เวลาเกิดดราม่าอะไรปกป้องด่ากันสุดฤทธิ์ใครจะมาด่าโตเกียวนี่มึงอย่ามาใกล้นะ พอตอนนี้เงียบปุ๊บแม่งด่ากันเอง งงมาก <laughs> เอ้า ต่อไปรับอาจารย์นันตีเฮ้าจวดอย่างเดียว